สุโขทัยนะครับพัชรินทร์มีจันทร์ครับช.5 พยัคฆ์
เรานี่
อายุเรานี่20 ปีนะครับเขา29ครับ ก็บวกลบห่างกัน9 ปีครับ ชกในพิกัด65 กิโลกรัมนะครับซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือกครับ ขอบพระคุณนะครับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงไทยไฟท์สัปดาห์หน้าด้วยนะครับ 9 กุมภาพันธ์ครับ มาระอุกันต่อเนื่องครับกับมวยคู่เดือด 7 คู่ไทยปะทะต่างชาติครับทั้งยุโรปตะวันออกกลางอเมริกาใต้ครับ ร่วมชมร่วมเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับจากสังเวียนเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ วันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 หรือว่ารับชมทาง YouTube ได้ครับ ไทยไฟท์ Official ก็เพชรเอกมาแล้วนะครับเพชรเอกพัชระยิม
จอมห้าวเมืองโอ่งใช่ไหมโอ้สาวๆรอกรี๊ดได้เลยครับฝีมือดีหน้าตาดี
นะครับ แล้วก็พ่วงมาอีกหลายๆคนครับจอมแกร่งจอมเก๋า มากันเพียบครับก็มาพิสูจน์ด้วยสายตาของตัวเองครับ ดูว่านักมวยคนไหนเนี่ยฟอร์มดีฟอร์มแกร่งก็อาจจะได้ตีตั๋วครับเข้าสู่รอบ Isuzu Thailand Championship ด้วย
อ่ะมาดูคู่นี้ครับ คู่ที่ 6 ของรายการครับ ขยับเข้าไปครับเพชรลือชาโอ้ยแข้งซ้ายแหมเจอหมัดครับเจอหมัดครับ จังหวะเขาสวนคืนมานี่ โอ้ต้องระวังเลยครับ เปิดตัวไฟแรกนะครับโอ้ยซ้ายทุบแล้วครับ ซ้ายทุบแล้วครับ เริ่มมีเซครับ เปิดตัวไฟแรกกับไทยไฟท์ลีกนะครับสำหรับเพชรลือชาหรือว่านิวจองหวนหรือว่ารักทุกคนครับคนเดียวกัน แข้งซ้ายครับหมายมั่นปั้นมือนะครับจะทำฟอร์มให้ดีแล้วก็ นกปีกหัก
โอ้โหซ้ายแม่นมากครับทางด้านเพชรลือชา โอ้จริงๆชามานี่ก็ถือว่าเจอนัก muaythai แข็งๆมาเยอะนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาต่อยไทยไฟท์นี่ก็ต่อยอยู่แถบ ลุมพินีครับดูครับแต่วันนี้ครับดูทางด้านเพชรลือชาครับโอ้ซ้ายแม่นเหลือเกิน โอ้โหมีโยกแล้วซ้ายหลังครับ โอ้เป็นหมัดที่ อ้าวแต่ว่าอย่าประมาทนะครับ อย่างที่บอกครับว่าชามานี่ก็แม่ผ่านของแข็งมาแล้วครับ โอ้เนี่ยแต่ว่าซ้ายนี่ยังทำงานอยู่ครับโอ้โหนานๆเนี่ยจะเห็นมวยต่อยได้คมๆแบบนี้สักทีฮะ โอ้แล้วอยู่เพิ่ง20ครับทางด้านเพชรลือชาซ้ายไป โอ้มีจังหวะที่ต้องบอกว่าผ่อนเกมด้วยนะครับไม่ได้ว่าจะเดินอย่างเดียว ตอนนี้ชามานโดนซ้าย โอ้แต่ว่าหมัดเมื่อสักครู่นี่ทำให้เพชรลือชาเนี่ยต้องหยุดชะงักเหมือนกัน
วัดกันหน่อยครับใครจะคมแล้วก็มั่นกว่ากันครับ เจอแข้งขวาหมัด 1-2 ครับ เสียหลัก ไม่นับลุกขึ้นมา แค่เป็นจังหวะเสียหลักครับ ดูครับจังหวะขวางจังหวะเนี่ยครับ บิดแล้วเทเลยครับ เดินขยับเข้าหาครับ เพชรลือชา แข้งซ้ายมาแล้ว โอ้เจอแข้งซ้ายเขาเตะโต้ขึ้นมาเว้ยต่อหน้าต่อตาเลยครับต่อหน้าต่อตาเลยครับเจ้าพระคุณลุนช่อง
โอ้โหปีกหักอีกครั้งนึงนะครับซามานโมราดี้ โอ้ไหวไม่ไหวกรรมการโบกครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ โอ้นี่ฮะซ้ายแม่นมากครับจำชื่อไว้เลยครับเพชรลือชาช.ห้าพยัคฆ์ครับ กับการเปิดตัวในรายการไทยไฟท์ลีกได้อย่างงดงามอายุเนี่ยเพิ่ง20 ปีเท่านั้นครับโอ้แต่ว่าหมัดนี่คมเหลือเกิน โอ้ซ้ายนี่แม่นมากครับเปรี้ยงเข้าไปนี่โอ้โห ช็อตสวยๆครับ โยกแล้วสับครับนี่ครับโอ้โหหมัดเนี่ยนับแรกนะครับ โอ้นับแรกนี่ก็เหลือจะเชื่อแล้วครับว่าลุกขึ้นมาได้ครับดูครับโยกก่อนนะครับแล้วต่อยเข้าเต็มหน้าเลยครับ โอ้โหเอียงให้องศามันได้ครับแล้วก็ปล่อยซ้ายเข้าไปแล้วดูจังหวะจบครับ โอ้ก้มหัวไปแล้วหมัดเนี่ยมาจากด้านหลังนะฮะ หน้าลอยก็เข้าหน้าครับโอ้โห ล้มทั้งยืนครับ เรียกได้ว่าขาอ่อนไปเลยครับ ซามานโมราดี้โอ้โหโดนเต็มๆอย่างนี้ดีกว่าครับไม่ได้โดนสะสมนะครับทีเดียวไปเลยครับ โอ้เป็นหมัดที่สวยงามมากครับทั้ง timing ทั้งในส่วนของความแรงความหนัก โอ้จบลงยกแรกนะครับและนี่ครับผู้ชนะ
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout Black Corner เพชรลือชา from นครราชสีมา
เอาละครับเพชรลือชาก็เป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับ